สวัสดีครับ ชื่อครูตรีภพเหมวิไลนะครับหรือครูบอยนะครับ จากครั้งที่แล้วนะครับที่ครูได้สอนการลอยตัวโดยใช้อุปกรณ์นะครับเป็นขวดน้ำเปล่าๆซึ่งนักเรียนเนี่ยหาได้ทั่วไปนะครับ หาง่ายๆนะครับ วันนี้นะครับ ในขณะที่นักเรียนมาได้มาที่สระเนี่ยนักเรียนก็จะมีโฟมใช้ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูว่าการลอยตัวเนี่ยโดยใช้โฟมเนี่ย จับยังไงบ้างครับไปดูกันเลยครับ ครับอุปกรณ์ที่1นะครับวันนี้ครูจะมาให้นักเรียนนะครับลอยตัวโดยใช้อุปกรณ์ขวดน้ำเปล่าๆนั่นเองครับเห็นไหมครับขวดต้องมีขนาดใหญ่นะครับ ถึงจะลอยตัวได้ง่ายนะครับ วิธีที่นักเรียนที่จะลอยตัวนะครับ ก็คือให้นักเรียนเนี่ยครับเอาขวดนะครับเอาไว้ที่หน้าอกอย่างนี้นะครับ อย่างนี้นะครับแล้วก็ค่อยเอามือขวานะครับประกบมือซ้ายด้านบนนะครับแล้วก็เอามือซ้ายจับด้านล่างเห็นไหมครับแล้วเราก็ค่อยๆลอยตัวนะครับวิธีลอยตัวนะครับก็คือให้นักเรียนเนี่ย ถีบ ออกจากขอบสระนะครับเบาๆนะครับแล้วขาค่อยๆงอขึ้นนะครับและทีนี้นะครับนักเรียนก็ค่อยๆหายใจเข้านะครับ หายใจเข้าเพื่ออะไรครับเพื่อให้อากาศเนี่ยเข้าไปอยู่ในปอดเยอะๆนักเรียนก็จะลอยตัวได้ง่ายนะครับในขณะที่นักเรียนทำเองเนี่ยครับ จะอันตรายนะครับตอนนักเรียนต้องหัดต้องมีผู้ปกครองอยู่นะครับไม่ว่าพ่อแม่ถ้าเกิดอยู่ที่สระก็ทำกับครูครับ ก่อนจะลงน้ำนะครับเดี๋ยวเราลองมาวอร์มตามครูก่อนนะครับ ดูนะครับ ให้เรานะครับเอาแขนนะครับ ดึงออกนี้นะครับเห็นไหมขาก็ค่อยๆขึ้นแบบนี้นะครับเห็นไหม ทำอย่างนี้นะครับสัก20 ครั้งนะครับทำพร้อมครูเลยนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20
การฝึกทักษะ การว่ายน้ำเบื้องต้นอย่างง่ายนะครับสำหรับคนที่ว่ายน้ำไม่เป็น ลองไปหัดดูได้เลยนะครับแต่ถ้าเกิดน้ำท่วมใหญ่มาเนี่ยอย่างน้อยก็จะพอประทังตัวเอาตัวรอดได้นะครับ พูดง่ายว่าสามารถลอยตัวแล้วก็ไม่จมเลยครับ ถ้าจมเลยก็คือเสียชีวิตเลยใช่ไหมครับแต่เรายังสามารถประทังตัวเองนะครับแล้วก็เอาตัวรอดได้ สาเหตุของคนที่ไม่กล้าว่ายน้ำนะครับ อย่างปัจจัยที่1นะครับก็คือกลัวจมน้ำนั่นเองเพราะอะไรครับก็เพราะว่ายน้ำไม่เป็น อีกอย่างหนึ่งนะครับปัจจัยที่2ก็คือ กลัวหายใจไม่ออกครับก็คือ จมน้ำแล้วหายใจไม่ออกสำลักน้ำประเภทนี้นะครับ ต่อไปก็คือเกร็งและตื่นตระหนกขณะว่ายน้ำอันนี้จะเป็นกันมากนะครับไม่ว่าเด็กหรือผู้ใหญ่ นะครับพอเวลาตกน้ำไปแล้วถ้าคนไม่ได้ อยู่กับน้ำ หรือว่าไม่ได้ เล่นน้ำไม่บ่อยหรืออะไรแบบนี้ครับนานตกน้ำบางทีก็ตกใจได้นะครับหรือว่า เผลอตกลงไปในน้ำเนี่ยก็ตกใจเหมือนกันครับ หรือปัจจัยที่4นะครับก็คือแม้กระทั่ง มีความฝังใจในการจมน้ำนะครับโอ้โหอันนี้ยิ่ง เป็นไปเยอะเลยครับเป็นไปได้เยอะเลยแล้วก็ส่วนก็เหมือนกับว่ามีคนเคยผ่านมา ตรงจุดนี้เหมือนกันครับอย่างเช่นเด็กบางคนนะครับ ยังไม่ถึงป.1 ป.2 เลยแต่ว่ายน้ำประมาณช่วง อนุบาล2เนี่ยแล้วเคยจมน้ำอย่างเงี้ยครับ พอมาถึงระดับประถมก็ไม่กล้าว่ายแล้วครับ อย่างเงี้ยแหละครับก็คือการมีอดีตที่ฝังใจนะครับในการจมน้ำครับ การจะว่ายน้ำนะครับ ที่สำคัญนะครับของการว่ายน้ำอย่างหนึ่งก็คือการหายใจนั่นเองครับการหายใจเข้าออกขณะอยู่ในน้ำนะครับหรือภาษาว่ายน้ำเรียกว่าปั๊มลมนะครับ วิธีการง่ายๆเลยนะครับที่จะหัดแรกๆก่อนนะครับก็คือให้จับขอบสระไว้ทั้งสองมือ ให้เอาฝั่งที่ตื้นนะครับของสระน้ำที่เราสามารถยังยืนได้ หายใจเข้าเหนือผิวน้ำให้เต็มปอดนะครับ แล้วนั่งยองๆนะครับลงไปในน้ำ ปล่อยลมหายใจออกใต้น้ำนะครับโดยค่อยๆหายใจออกพูดง่ายๆก็คือเราหายใจเข้าไปเลยนะครับ เอามือจับขอบสระไว้แล้วก็ลงไปเป่าฟองใต้น้ำนะครับ ทำแบบนี้นะครับสลับกันไปเรื่อยๆนะครับ ยังไม่ต้องรีบนะครับทำ เรื่อยๆก่อนจะช้าก่อนนะครับพอคล่องแล้วค่อยๆทำเร็วขึ้นครับหายใจลึกๆเข้าปอดแล้วก็ลงไปเป่าให้ใต้น้ำเป็นฟองเหมือนอะไรครับเหมือนตัวอะไร เหมือนปลาอะไรครับเหมือนปลาวาฬพ่นน้ำเลย ทีนี้นะครับเรามาดูนะครับว่าการที่เรา จะลอยตัวอะไรในประเภทต่างๆนะครับอย่างหนึ่งก็ มีการฝึกเหยียดตัวตรงครับแล้วตีเท้าในน้ำนะครับ ก็คือหลังจากที่เราฝึกหายใจเข้านะครับแล้วก็ไปเป่าฟองในน้ำแล้วนะครับ เราก็ หัดลอยตัวแบบ ตัวตรงที่อยู่ในน้ำนะครับก็คือตีเท้าสลับกันนะครับ ทีนี้เราก็ เริ่มช้าๆก่อนนะครับแล้วก็เร็วๆตีเท้าสลับเนี่ยครับก็คือตีท่าที่เรายืนอยู่ที่ขอบสระเนี่ยแหละครับ แล้วเราก็ลองตีเท้าดูนะครับ จากนั้นก็ทำสลับกันนะครับ พอเวลาคล่องแล้วเนี่ยครับก็ ค่อยทำให้เร็วขึ้นครับข้อควรระวังนะครับก็คือให้ตีขาสลับแบบช้าๆนะครับไปก่อนนะครับแล้วค่อยเพิ่มความเร็วอย่าเพิ่งตีเร็วนะครับเพราะจะทำให้เสียจังหวะแล้วไปมาจะสำลักน้ำได้ครับ ทีนี้นะครับ หลังจากที่เราฝึก เกาะขอบสระไปแล้วนะครับเราก็มีอุปกรณ์เนี่ยที่สามารถ ช่วยให้เราเนี่ย หัดลอยตัวได้นะครับ ก็คือโฟมนั่นเองครับ หลังจากที่เราคุ้นเคยนะครับ ในการลุกนั่งยืดตัวที่ขอบสระแล้ว ก็ลองใช้โฟมดูบ้างครับ โฟมที่สระน้ำนะครับนักเรียนจะเห็นว่าจะมีส่วนเว้าอย่างนั้นแหละครับ เอาไว้หัดว่ายน้ำนะครับ ทีนี้นะครับ เราก็เวลาเราจับโฟมนะครับ เราต้องหันหน้าออกจากสระนะครับ แล้วก็ถือโฟมแล้วก็ค่อยเดินไปก่อนนะครับ เดินไปขอบสระประมาณไปกลับครับ เดินไปกลับ ลองเอาให้คล่องก่อนนะครับ แล้วทีนี้นะครับ เราก็ลองใช้ท่าเหยียดนะครับ เหยียดตรงนะครับ มือถือโฟมไว้นะครับ เหยียดไปข้างหน้าแล้วก็หัด ตีขานะครับ ถีบไปก่อนนะครับ กระโจนไปข้างหน้าครับเพื่อง่าย ตีสัก 2-3 ครั้งก็ได้ครับ แล้วก็ยืนทีหนึ่งทีเนี้ยพอทำคล่องแล้วครับ นักเรียนก็ค่อยเพิ่มระยะทางก็ได้นะครับ ต่อไปนักเรียนก็จะทรงตัวได้ดี แล้วก็ จะเกิดความสมดุลนะครับในน้ำนะครับ เดี๋ยวก็จะว่ายได้แล้วครับ ที่ครูพูดไปทั้งหมดนะครับ เราจะมีแบบฝึกนะครับ ให้นักเรียนทำนะครับ อย่างเช่นการดำน้ำคว่ำตัวนะครับ นักเรียนก็แค่หายใจเข้าไปอย่างที่ครูบอกนะครับ แต่รอบเนี้ย เอามือจับหายใจเข้าแล้วก็เป่าลงไปในน้ำเลยครับ หันหน้าเข้าขอบสระนะครับ มือทั้งสองข้างก็จับขอบสระ หายใจเข้าทางปาก ย่อเข่าลงบนลอกย่อเข่านะครับ ลงจนศีรษะจมน้ำแล้วก็เป่าลมออกมาครับ แล้วทีนี้ก็ลองเหยียดขาตีนะครับ ข้อ2เหยียดตัวไปตามผิวน้ำนะครับ โดยยกขาขึ้นจากพื้น พยายามให้ลำตัวตรงไว้ก่อนครับ แต่ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคืออะไรครับ คืออย่าเกร็ง พอนักเรียนทำอะไรแล้ว นักเรียนทำแรกๆนักเรียนจะเกร็งไปหมดเลยครับ เกร็งแล้วทำไงครับ จะเกิดอาการ เขาเรียกว่ามีกรดแลคติกอยู่ในร่างกายนะครับ กรดประเภทนี้นะครับ มันจะเกิดกับตอนที่เราเกร็งกล้ามเนื้อนะครับ แล้วจะทำให้เราขาแข็งนะครับ ตีขาไม่ได้อีก จมน้ำอีกครับ ระวังให้ดีนะครับ อย่าเกร็งนะค่อยๆทำตัวให้สบายนะครับ ทีนี้เราก็ฝึกขั้นตอนนี้ไปเรื่อยๆนะครับ แต่ละครั้งให้ได้10วินาทีครับ ได้ประมาณ10ครั้งครับ เพื่อให้เกิดความเคยชิน การว่ายน้ำเนี่ย หรือการเล่นกีฬาในแบบต่างๆเนี่ย ที่สำคัญคือการทักษะครับ ทักษะมาจากอะไรครับ การทำบ่อยๆนั่นเองครับ นักเรียนทำ10วินาที แต่นักเรียนทำแค่ 2-3 รอบ ก็ยังไม่เกิดทักษะครับ ต้องทำทัก10วินาที แล้วก็ครบ10รอบอย่างเงี้ยครับ นักเรียนก็จะเริ่ม เอ๊ะ ตรงนี้เริ่มได้แล้วอย่างนี้ครับ แล้วก็4นะครับมือทั้งสองข้างนะครับจับขอบสระก้มหน้าอยู่ใต้ผิวน้ำ ยกขาทั้งสองขึ้นจากสระนะครับลำตัวอยู่ระดับผิวน้ำ นะครับผิวน้ำให้ใช้หลังเท้าทั้งสอง ข้างนะครับสะบัดเท้าเบาๆเพื่อประคองให้ตัวลอยนะครับ ท่านี้นะครับก็คือนักเรียนจับขอบสระแล้วก็ค่อยๆเอาขาขึ้นนะครับแล้วก็ค่อยๆสะบัดเท้าค่อยๆพอครับเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับตอนแรกๆมันจะยากก่อนครับสำหรับนักเรียนเพราะมันต้องมีการความสมดุลเกิดขึ้นก่อนครับมันถึงจะทำได้ก็คืออะไรครับนักเรียนก็ค่อยๆทำนะครับอย่างที่บอก ก็คือค่อยๆฝึกไปก่อน รอบละ10 วินาทีครับลองตีขาดูครับพยายามเข้านะครับแล้วมันจะได้เองครับ จะเกิดทักษะนะครับ
ครับ จากการลอยตัวโดยใช้ขวดเปล่านะครับ นักเรียนเป็นยังไงบ้างครับ ยากไหมเดี๋ยวนักเรียนลองทำดูก่อนนะครับตอนที่ครูแนะนำไปเดี๋ยวตอนที่มาถึงโรงเรียนนะครับเดี๋ยวเราครูก็จะดูอีกทีนึงว่านักเรียนทำได้แค่ไหนครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ